น้องดีดีนะคะ เป็นไซบีเรียนฮัสกี้ที่มาจากประเทศแคนาดานะคะ เอ่อ เขาถูกทิ้งไว้ที่โรงเรียนนะคะ มาสองปีแล้ว และพวกเราก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะหาบ้านใหม่ที่อบอุ่นและเป็นบ้านหลังสุดท้ายของชีวิตเขาจริงๆนะคะ และด้วยความร่วมมือนะคะ จากชาวเน็ตโลกโซเชียลนะคะ ที่รักหมานะคะ ทำให้เราเนี่ยได้บ้านหลังใหม่ที่แสนอบอุ่นนะคะ และพอดีกับชีวิตของดีๆค่ะ แม้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ จะมีสมาชิกอยู่มากนะคะ มีแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็น้องหมาตัวเล็กที่ชื่อชาลีนะคะ แต่พี่ก็เห็นความสงบ อารมณ์ที่มั่นคงที่สามารถควบคุมน้องดีๆได้ และทำให้น้องดีๆเนี่ยอยู่ในบ้านด้วยอารมณ์ที่ว่าง่าย สุภาพเรียบร้อยนะคะ และดูเหมือนจะไม่ยากเลยนะคะ ในการปรับตัวนะคะ ทาง โจโจ้เฮ้าส์ด๊อกมาสเตอร์ นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เอ่อให้ความสนใจกับเรื่องของน้องดีๆนะคะ แล้วก็มีคนขอน้องดีๆเข้ามามากมายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นร้อยคนเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะตัดสินเอ่ออย่างยุติธรรมนะคะ แล้วก็หาบ้านที่เหมาะสมจริงๆนะคะ ให้กับน้องดีๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เหมาะสมในเรื่องของการรับมือนะคะ แล้วก็อารมณ์ที่จะปรับตัวอยู่กับน้องดีๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสุนัขที่ถูกทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างมีอารมณ์อ่อนไหว แล้วก็งอแงนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าของที่รับไปเนี่ยจะต้องเข้าใจสุนัขในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็รู้ว่าจะต้องเข้าหาเขายังไงอะค่ะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เอ่ออยู่ในโลกโซเชียลและรักน้องหมาได้มากกันขนาดนี้นะคะ ทำให้เราเนี่ยมีความปลาบปลื้มมากๆค่ะ หวังว่าเคสน้องดีๆนะคะ จะเป็นอุทาหรณ์นะคะ ให้กับเจ้าของที่กำลังจะซื้อน้องหมามาเลี้ยงนะคะ หรือว่ากำลังเลี้ยงน้องหมาอยู่ก็ตามนะคะ ให้คิดดีๆก่อนนะคะ ว่าคุณพร้อมนะคะ ที่จะซื้อชีวิตหนึ่งเข้ามาเป็นสมาชิกในบ้านนะคะ แล้วก็มาเป็นเพื่อนกับคุณหรือมาเป็นครอบครัวของคุณเนี่ย และสามารถที่จะดูแลมันไปจนตลอดชีวิตหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเรื่องจะพร้อมในเรื่องใดก็ตามนะคะ ก็อยากให้ไม่มีข้ออ้างใดๆนะคะ ที่ทำให้คุณต้องทิ้งเขาเหมือนกับทิ้งน้องดีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะคะ ที่ต้องการความรักความอบอุ่นจากคนในครอบครัวไปจนตลอดชีวิต ไม่ได้อยากจะต้องมาเปลี่ยนบ้านแบบนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็นะคะ การฝึกสุนัขทุกวันทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะว่านอกจากเราจะทำให้น้องหมาเนี่ยไม่เบื่อ แล้วก็มีกิจกรรม แล้วก็มีเอ่อมีความผูกพันกับเราในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ยังทำให้เขาเนี่ยมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต แล้วก็มีสมาธิที่จะรับมือกับความวุ่นวายรอบด้านของโลกนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะที่อยากจะฝากก็คือโรงเรียนฝึกสุนัขนะคะ ไม่ใช่สถานที่ทิ้งน้องหมานะคะ ก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ย เอ่อ อย่าเอาน้องหมามาทิ้งตามโรงพยาบาลหรือว่าโรงเรียนต่างๆนะคะ เพราะว่าพวกเขาก็ลำบากใจนะคะ ที่จะต้องมาหาบ้านให้กับน้องหมานะคะ เพราะว่าเขาก็คิดว่าน้องหมาเนี่ยอยากจะอยู่กับคุณมากที่สุดค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ